สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ สักครู่นะครับสักครู่นะ นำเสนอเดี๋ยวก่อนนะครับนำเสนอ ลาวสตาร์นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ลาวสตาร์ของวันที่สิบสองนะครับมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ลาวสตาร์ก็วันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับสีเหลืองเป็นหลักนะสีเหลืองเป็นหลักนะครับทุกวัน วันจันทร์สีเหลืองนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง vip tammada นะครับอืม อ่าเอาคนขึ้นมาหน่อยนะครับอืมอันนี้ ครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจนะครับก็ขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะครับมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ ทวีโชคทวีสุขนะครับอืม อ่าวันนี้มีอะไรมาฝากบ้างนะครับชมนะครับวันที่สิบสองมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกลาวสตาร์นะครับเด่นที่หนึ่ง สอง สามนะครับเน้นที่สามนะ อ่าครับ อันนี้คือคู่เจาะนะครับอืมคู่เจาะก็คือเลขคู่ที่คิดว่าน่าจะมามากที่สุดนะครับประมาณนี้นะครับ สามหกหกสามนะครับ สามเจ็ดเจ็ดสาม สามแปดแปดสาม สามเก้าเก้าสาม สามศูนย์ศูนย์สามนะครับ ส่วนสองก็สองหกหกสอง สองเจ็ดเจ็ดสอง สองแปดแปดสอง สองเก้าเก้าสอง สองศูนย์ศูนย์สองนะครับ ตัวรองไอ้ตัววินคือหกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองสามนะครับประมาณนี้นะครับ อ่ามาดูใกล้ๆสักหน่อยหนึ่งคราวนี้อ่าครับ อืม อืมใกล้ไหม ใกล้อยู่เนาะอ่า ดูที่เด่นก่อนนะครับเด่นตัวเน้นก่อนนะสามนะครับอืมสามนะครับรองสองนะครับ สามเจ็ดเด่นนะสามเก้า สามศูนย์นะครับ สองหก สองเจ็ด สองเก้านะครับประมาณนี้นะอันนี้คือชุดวินนะครับวิดวินนะ ส่วน ตัว รูดนะครับขอเน้นที่สามนะครับรองสองนะสามนะครับสามนี้นะครับประมาณนี้นะครับลาวสตาร์ เด่น เข้าทุกวันนะครับลาวสตาร์นี่ก็โอเคอยู่นะขอขอขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงเฮงเฮงนะครับแนวทางวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะอ่าลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ขอขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับ